Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
เรามาดูน้องมุกครับ ก็โบมาก็โบมาครับ นี่ครับ งานบุญครับผม ที่บ้านตรอกตรา ช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับ แต่ละคันมีแต่เด็กๆ เป็นแค่ไหนก็ต้องไปดู ถอยเข้ามั้ง ได้ถอยเข้าถอยเข้าเลย ถอยมา ถอยมาเลย เราไปดูเด็กครับ หน้างานครับหน้างาน หน้าครับพี่เท
แบกเต็มกองมาเหมือนกันครับ ดินนี่ล้นเลย
เรามาดูน้องมุกครับ เราดูน้องมุกกันครับ มาแล้วครับมาแล้ว เบาเบา ดูช่างเอี่ยวจะแกล้งอะไรน้องมุกอีกครับดูหน้าตาดูหน้าตาคนแกล้งก่อน
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
ยาวมายาวมา
ตกตกตกก่อนตกก่อน อีกตกเลย อีก
เอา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  เอาเอา ยังไงเนี่ยยังไง ยังไงยังไงมองมอง จมไหมจมไหม เอ้ยดิจมไหม ติดหรือเปล่าล่ะดูหน่อยดูหน่อยดิ โอ้ ไม่จมหรอกเนาะแค่นี้มันยังไม่จม ดูเห็นไหมน่ะ ดู มันยังไม่จมเลย มันยังไม่จมเลยขึ้นไปทำไมเนี่ย ดู ยังไม่จมเลย คอยดูช่างเอี่ยวจะบอกใครอีกครับดู
เฮดดีเฮดดี
ไปดูเฮดีเฮดีเหรอเฮดีเฮดี ไปสิเลิฟบอสิเลิฟ เอาถึงคิวแล้วขึ้นถึงคิวแล้วมาสิมาสิ เราดูที่เด็ดจอมพระครับ ไปแล้วไปแล้ว เสร็จแล้วเป็นไง เนี่ยเรามาดูลุ้นฝั่งนี้ครับ ดูล้อดูล้อ จับตาดูที่ล้อครับ <laughs> จับตาดูที่ล้อครับตอนนี้ เอาลื่นครับลื่นลื่น
มีร้านข้าวขาย
ไม่รู้เหมือนกัน นู่นไงกับข้าวอยู่นู่นไงบอก นู่นน่ะข้าวฟรีอ่ะ นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าจิ๊บจิ๊บแค่นี้ เอ้ยเด็ดเสเลฟอ่ะเป็นไง ของจริงอ่ะของจริง
พระเอกในงานครับ
มาดูครับ
เอวลั่นทุ่งครับ มาถอยเด้อถอยเด้อ ในงานเลยคันนี้ มาคันใหญ่กว่าเขาเลย
เฮ้ย
พระเอกในงานครับคันนี้
อ้าวไปไหนอ่ะ
คันอื่นมา6 ล้อแต่คันนี้มา10 ล้อครับจอดลูกไว้บ้านหรือเปล่า ชมกันต่อมาดูครับ ดูรถแรงแรงเมืองสุรินทร์ครับ
ดูช่างเอี่ยวครับ จะเทไงได้ หลบได้หลบครับอย่าอยู่ใกล้ครับ อันตรายนะครับ อีกอีกอีกเลยอีกอีก อีก ยังเลย ยังไม่จมเลย ยังไม่จมไปอีก เทได้เทไปติดสาย เออ ยกล้อยกล้อยกล้อล้อ
กลางตรงนี้นี่แล้ว นี่นะเท กลางถนนนะ
ดูเขาดูเขา ทำเป็นไงล่ะ หมดแล้ว จัด <laughs> อีกรอบอีกรอบ เอาอีกรอบ เอาไปยังไม่ได้ เวลายังไม่ได้เลยเวลายังไม่ได้เมื่อกี้เอาไหม <laughs> เอาไหมเอาไหมเวลายังไม่ได้ เวลายังไม่ได้เมื่อกี้
เอาอีกรอบ เอาอีก
โอ้โคตรน่ากลัว ไปแล้วครับการสุดท้ายครับจบแล้ว นี่ครับ เทมายะครับ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีมากเฮ็ดดี